5 skill เตรียมพร้อมเพื่อสร้างรายได้กับโลก Metaverse ทักษะข้อที่ 1 ทักษะการออกแบบสิ่งใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ หรือรูปแบบต่างๆ กระบวนการต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งใหม่ๆนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็ต้องอาศัยไอเดียเจ๋งๆ ประกอบกับเครื่องมือที่ต้องใช้ในการออกแบบ ถ้าเราจะเป็นผู้สร้างสินค้าหรือผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่าง เราก็ต้องมีทักษะการสร้าง หรือออกแบบสิ่งใหม่ๆด้วยนะคะ และถ้าการออกแบบของเราผลงานของเราหรือว่าชิ้นงานของเราไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตาม สามารถแก้ปัญหาให้กับผู้คนได้ มันก็จะดีมากๆเลยใช่ไหมคะ เพราะนั่นคือคุณค่าของงานของเรา ที่อาจจะสร้างมูลค่าได้ หรือสร้างรายได้ให้กับเราได้นั่นเองนะคะ ทักษะข้อที่2นะคะก็คือ ทักษะการใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีดิจิทัลนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการออกแบบเนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือช่วยนะคะ ในการที่จะออกแบบสิ่งที่เราคิดให้ออกมาเป็นชิ้นงานที่เห็นภาพชัดเจน แล้วก็เห็นเป็นชิ้นงานได้เลยนะคะ เพื่อให้เกิดผลงานตามที่เราออกแบบนะคะ จากข้อ1เนี่ยเราคือเรื่องของการออกแบบถ้าเรา ไม่ถนัดในเรื่องของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเราก็สามารถที่จะจ้างฟรีแลนซ์ได้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะแบบมีไอเดียในเรื่องของการออกแบบได้ อาจจะใช้เครื่องมือมีโปรแกรมบางอย่างที่เป็นโปรแกรมของการออกแบบ แต่เครื่องมือของการสร้างบางสิ่งบางอย่าง เช่น พวกโปรแกรม การสร้าง 3D นะคะเราอาจจะออกแบบตัวการ์ตูนได้สมมติอันนี้สมมตินะคะ แต่เราสร้าง 3D การ์ตูนไม่เป็น เราก็อาจจะต้องหาทีมในการสร้าง 3D ก็ได้นะคะ ในเรื่องของการอาจจะเป็นฟรีแลนซ์หรือไม่ก็อาจจะมีเพื่อนๆเราหรือใครก็ได้ที่มีความชำนิชำนาญนะคะ ในเรื่องของการสร้าง 3D ซึ่ง ในเรื่องของ Metaverse หรือโลกเสมือนจริงเนี่ยโปรแกรมพวกนี้มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการสร้างสิ่งต่างๆ ให้ออกมาในรูปแบบของ เสมือนจริง แต่ถ้าเราอยากออกแบบเองสร้างเองแล้วก็ขายเองหรือว่าให้มันเป็นชิ้นงานของเราทั้งหมด เราก็สามารถที่จะเรียนรู้การใช้โปรแกรมในการออกแบบ 3D หรือว่าพวกแอนิเมชันได้ด้วยตัวเองนะคะ โปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบ 3D นะคะ ก็อย่างเช่น Blender นะคะ Unreal หรือ Unity นะคะ ในตลาดดิจิทัลเนี่ยมีโปรแกรมหลายๆโปรแกรมที่มีความเกี่ยวข้องกับโลก 3D เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะที่ใช้กันในทั้งในประเทศเราหรือประเทศต่างประเทศนะคะ อันนี้เท่าที่ทราบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีโปรแกรมอื่นๆที่น่าสนใจก็ บอกกันบ้างนะคะ แล้วก็มีโปรแกรมอื่นๆที่จะต้องเรียนรู้ด้วยเหมือนกันที่จะมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรมาผสมผสานในเรื่องของการออกแบบด้วยนะคะ นอกจากจะเป็นพวกโปรแกรม 3D แล้วเนี่ย โปรแกรมพวกวาดรูปหรือการใช้แอปต่างๆในการตกแต่งรูปภาพนะคะ โปรแกรมตัดต่อวิดีโอ โปรแกรม ที่เกี่ยวข้องกับการ เรื่องของสีสันนะคะ พวกนี้จะเป็นพวกที่เกี่ยวข้องกับกราฟิกทั้งนั้นเลยนะคะ พวกนี้เนี่ยจะเป็น ความเกี่ยวข้องแล้วก็การใช้เครื่องมือบางคนก็อาจจะใช้เครื่องมือเดียวเลยก็ได้ แต่บางคนก็ใช้เครื่องมือนี้แล้วก็ไปตัดต่อในโปรแกรมนู้นแล้วก็ไปแต่งภาพในอีกโปรแกรมนึงอะไรแบบนี้นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นทักษะทางด้านการใช้เครื่องมือของดิจิตอลที่มีความสำคัญมากๆเลยในโลกของ Metaverse จริงๆแล้วเนี่ยไม่มี Metaverse พวกนี้ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องเตรียมพร้อมแล้วก็เกิดความชำนิชำนาญให้มากๆขึ้น แล้วก็เพื่อที่จะทำให้มันมีรายได้ของเราเกิดขึ้นได้เนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้พวกนี้มาเป็นอันดับต้นๆเลยเหมือนกันนะคะ ทักษะเหล่านี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีพอสมควรอยู่ทีเดียวนะคะ เพราะว่าเราเข้าสู่เว็บ 2 เว็บ 3 มากันสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ แต่ว่าอยู่ที่การเพิ่มเทคนิคและความน่าสนใจนะคะ เพื่อที่จะให้งานที่เราออกแบบออกมาเนี่ยทำให้คนรู้สึกว่าอยากจะเป็นเจ้าของนะคะ แล้วก็อยากจะจับจ่ายใช้สอยหรือว่าอยากจะเป็น เจ้าของของมันจริงๆนะคะ แล้วก็ซื้อสินค้าจากเราไป เราก็จะมีรายได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ในโลกเสมือนจริงเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของสินค้าเสมือนจริงเนี่ยทำไมเราถึงต้องออกแบบออกมาให้กับโลกเสมือนจริง เพื่อที่จะให้เป็นตลาดใหม่ๆ หรืออาชีพใหม่ๆของเราได้นะคะ โลกเสมือนจริงเนี่ยนะคะก็จะ มีทั้งคนสร้างเอง มีทั้งคนซื้อนะคะ พวกนี้ก็จะ ทำให้มีเม็ดเงินอยู่ในตลาดดิจิตอลเนี่ยเป็นจำนวนมากในโลกของเสมือนจริงหรือโลก Metaverse นะคะ ซึ่งเราเองก็สามารถที่จะเป็นทั้งผู้สร้างผู้ซื้อผู้ขายหรือนักลงทุนก็ได้นะคะ อย่างเช่นพวก NFT นะคะต่างๆ แล้วก็อะไรอะออกแบบเสื้อผ้า หน้าผมอวตารหรือว่าสิ่งที่เป็น accessory ต่างๆนะคะ นาฬิการองเท้ากระเป๋า ออกแบบบ้านออกแบบพวกตึกรามบ้านช่องนะคะ สถานที่ต่างๆ ฉากต่างๆนะคะ ออกแบบห้างสรรพสินค้าออกแบบในเรื่องของ อะไรการจัดนิทรรศการต่างๆ จัดคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้นะคะ เป็นได้หลายๆอย่างเหมือนกับในโลกจริงๆเลยนะคะ พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการสร้างสิ่งเหล่านี้เกิดจากการที่เรามีจินตนาการนะคะ ที่อาจจะแบบแปลกใหม่บ้างหรือเหมือนในโลกจริงบ้างนะคะ มีทั้งที่ดินทรัพย์สินที่เป็น ที่ดินจริงๆ แล้วก็ที่ดินที่เป็นที่ดินดิจิตอลด้วยนะคะ หรือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาเรียกว่าสินทรัพย์ดิจิตอลนั่นเองนะคะ ถ้าเราสามารถออกแบบ แล้วก็สร้าง 3D เกี่ยวกับโลก Metaverse ได้เนี่ยสินค้าเราเนี่ยอาจจะยืนหนึ่งในตลาดดิจิตอลก็เป็นได้นะคะ ผู้คนในโลกจริงผู้คนที่เข้าไปในโลกเสมือนจริงเนี่ยก็จะเข้าไปช้อปปิ้งอยากซื้อของต่างๆ ก็จะเข้าไปในโลกเสมือนจริง หรือสิ่งต่างๆที่มีคนสร้างเป็นห้างสรรพสินค้าเอาไว้ สมมุตินะคะ แล้วก็เข้าไปปุ๊บเขาก็จะอยากไปเป็นเจ้าของสิ่งนั้นสิ่งนี้เขาก็ซื้อนะคะ หรือว่าอาจจะซื้อเพื่อไปเก็งกำไรต่อนะคะ หรือว่าซื้อเพื่อไปเป็นเจ้าของนะคะ ซึ่งสินค้าเราเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นได้นะคะ หรือแม้แต่สินค้าในโลกจริงเนี่ยผู้ ที่ผู้ผลิตสินค้าชั้นนำต่างๆเนี่ยพยายามที่จะตอนนี้นะคะเขาพยายามที่จะนำไปวางขายในโลกเสมือนจริงแล้วนะคะ อย่างเช่น ผู้คนที่ ชอบสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยสินค้าแบรนด์เนมก็เริ่มที่จะออกแบบและให้ รูปแบบเหมือนกับโลกจริงเลยนะคะ ก็จะเป็นรุ่นหรือยี่ห้อต่างๆเนี่ย รุ่นนี้ที่อยู่ในโลกจริงกับรุ่นนี้ที่อยู่ใน Metaverse เนี่ยก็จะเป็นชิ้นเดียวกัน ซื้อใน Metaverse ก็ได้ ซื้อข้างนอกก็ได้นะคะ ก็จะเป็นชิ้นเดียวที่เป็นสินค้าที่คุณเท่านั้นที่เป็นเจ้าของอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการช้อปปิ้งแบบใหม่ เข้าไปเลือกสินค้าได้เอง แล้วก็มีรูปแบบของการออกแบบวิธีการที่แบบว่าเข้าไปซื้อแล้วก็สามารถทดลองใส่ได้เองด้วยนะคะ อย่างเช่นนาฬิกาแบบนี้นะคะ เราลองยื่นมือของเราเข้าไป แล้วก็รูปแบบของนาฬิกานั้นน่ะก็จะมาอยู่ในข้อมือเรา เราก็จะเห็นว่า เอ๊ะ เราชอบมันจริงไหม หรือว่ามันมีรูปแบบอื่นๆที่ เอ๊ะ เราอาจจะไปชอบแบบอื่นหรือยี่ห้ออื่นดีอะไรแบบนี้ก็จะเป็นการเลือก หรือว่าได้ลองของแบบเสมือนจริงไปด้วยนะคะ มันก็จะสามารถสร้างสิ่งที่จะเป็นเพิ่ม การตัดสินใจในการที่จะทำให้คนเนี่ยกดซื้อสินค้าชิ้นนั้นได้นะคะ ถ้าเกิดว่าวิธีการออกแบบของเราหรือว่าของใครก็ตามที่ออกแบบมาให้มีวิธีการซื้อหรือสินค้านั้นเนี่ยมีลักษณะของ การ ถูกใจนะคะ ถูกใจ ถูกตาต้องใจแหละ เราอยากได้ เขาก็จะซื้อสินค้าเรา ถ้าเราออกแบบออกมาได้ดีนะคะ ผู้คนที่ทำการผลิตสินค้าที่อยู่ในโลกจริง ก็อาจจะจ้างเราออกแบบก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการต่อยอดในเรื่องของการออกแบบได้นะคะ รู้สึกว่ามันจะมีการต่อยอดในหลากหลายรูปแบบมากขึ้น อาชีพใหม่ๆก็จะเกิดขึ้น ซึ่งเกิดจากการออกแบบนี่ก็เป็นได้นะคะ อันนี้ สิ่งที่พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยเกิดขึ้นแล้วนะคะ ในเรื่องของการทดลอง ลองสวมใส่หรือว่าลองชุดลองนาฬิกาอะไรเนี่ยมีเกิดขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้ สินค้าของผู้ที่ผลิตเนี่ยสามารถขายได้ทั้งในโลกจริงแล้วก็โลกเสมือนจริงด้วยนะคะ นี่ก็ในโลกเสมือนจริงเนี่ย บอกได้เลยว่าตอนนี้มีคนเข้ามาเยอะมากนะคะ แล้วก็ มีการแข่งขันสูงมาก จังหวะของการขายได้หรือขายไม่ได้เนี่ยแน่นอนแหละมันก็ต้องมี การแข่งขันสูงนะคะ อันนี้เราก็ต้องดูจังหวะของตลาด แล้วก็สิ่งที่เราออกแบบด้วยว่ามันโอเคหรือเปล่า มันถูกตาต้องใจหรือเปล่า มันแปลกใหม่หรือเปล่านะคะ แล้วก็หลายๆอย่างเป็นองค์ประกอบกันนะคะ แต่ว่าถามว่ามันเป็นช่องทางหนึ่งได้ไหมที่จะทำให้เกิดรายได้กับเรา มันเป็นช่องทางหนึ่งได้แน่นอนนะคะ ทักษะข้อต่อไปนะคะ คือทักษะข้อที่3 ทักษะความรู้เกี่ยวกับเงินดิจิทัลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินแบบไหนก็ตามแต่ในรูปแบบของเงินดิจิทัลนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น คริปโตเคอเรนซี stable coin Bitcoin altcoin token coin โอ้ย token coin มีหรือเปล่า แล้วก็บล็อกเชนนะคะ decentralized finance เป็นยังไง GameFi เป็นยังไงนะคะ พวกนี้เราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเงินดิจิทัลด้วยเหมือนกันนะคะ และที่สำคัญคือ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Metaverse นะคะ พวกนี้เนี่ยมีความรู้มากมายในโลกดิจิตอลตอนนี้เลยนะคะ ทุกๆช่องทางเลยทำออกมา หลายๆช่องทำได้น่าฟังด้วยนะคะ แล้วก็ ให้ความรู้ได้ดีมากนะคะ ก็ไปหาดูได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือ Metaverse หรือว่า ในโลก Metaverse เนี่ยถ้าเราจะหารายได้เราก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับเงินดิจิทัลด้วยแน่นอนนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะ มาดูทักษะข้อต่อไปค่ะ ข้อที่4นะคะ ทักษะการวิเคราะห์เชื่อมโยงแบบบูรณาการ โลกจริงกับโลกไม่จริง หรือไอ้โลกไม่จริง หรือที่เรากันเรียกกันอยู่เสมอๆว่าโลกเสมือนจริงนั่นเองนะคะ พวกนี้เนี่ย การเชื่อมโยงแล้วก็บูรณาการเนี่ยก็ไม่น่าจะยากมากเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่ามันรวมอยู่ในเรื่องของการออกแบบนะคะ เพราะว่าโลกเสมือนจริงกับโลกจริงเนี่ยมันก็คืออย่างเดียวกันนะคะ ในเรื่องของการที่จะทำให้การออกแบบของเราเนี่ยมีการเชื่อมโยง หรือมีการ เขาเรียกว่าขยับเขยื้อน มีการเคลื่อนย้าย มีการ ชอบหรือไม่ชอบ มีการ ผูกพันหรือเชื่อมโยงกับธรรมชาติบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าเป็นธรรมชาติแบบเสมือนจริงอะไรแบบเนี้ย ถ้าในโลกจริงมีคนชอบแบบจริงๆ โอเคก็ให้เขาชอบไป แต่ว่าในโลกเสมือนจริงเนี่ยอาจจะเป็นเกมที่มีความเสมือนจริงมากยิ่งขึ้น อาจจะมีในโลกของการช้อปปิ้งที่อาจจะเห็นของที่เราต้องการจากการช้อปปิ้งเนี่ยเหมือนจริงมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถที่จะเชื่อมโยงในเรื่องของทั้งในเรื่องของ ความรู้สึกในเรื่องของ สิ่งที่ เหมือนจริงกับ เสมือนจริงเนี่ยใกล้เคียงกันให้มากที่สุด อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการผสมผสานเนอะว่าเราจะทำให้มันมีการเชื่อมโยงกันได้อย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็ เป็นหน้าที่ของเราแล้วว่าเฮ้ยเราจะจินตนาการหรือจะใช้ความรู้ที่เราเคยเห็นในโลกจริงเป็นยังไงในโลกเสมือนจริงมันน่าจะมีความแตกต่างหรือว่าจะมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นมากแค่ไหน สินค้าใหม่ๆอาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าสินค้าที่อยู่ในรูปแบบเก่าๆก็อาจจะมาอยู่ในโลกของ Metaverse ได้นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเชื่อมโยงนะคะ ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็พูดกันแบบกว้างๆไปกันแล้วกันเนาะ ทักษะข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือทักษะในเรื่องของการเป็นนักจินตนาการค่ะ ข้อนี้เนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กับข้ออื่นๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีจินตนาการบางทีการออกแบบเราก็จะ ไม่เกิดความน่าสนใจนะคะ ถ้าเกิดว่าจินตนาการเรา ไปซ้ำกับของใคร มันคงจะซ้ำบ้างไม่ซ้ำบ้างนะคะ แต่ก็อยากให้เป็นนักจินตนาการนะคะ คล้ายๆเพ้อฝันนะเนาะ แต่ว่าก็ขอให้มีจินตนาการนะคะ เราจะได้มีการออกแบบได้อย่างมีความสุขนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราไม่มีจินตนาการนะคะ บางทีเนี่ยเราไปดูของคนอื่นเนี่ยมันก็จะวนไปวนมานะคะ แล้วก็ทำให้การออกแบบของเราเนี่ยเกิดจากการลอกเลียนแบบหรือว่าอาจจะก๊อปปี้เข้ามานิดๆหน่อยๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่ดีแน่ๆนะคะ สำหรับการก๊อปปี้ของเขามาเป็นของเรานะคะ มันก็จะ ไปเข้ากับกฎหมายลิขสิทธิ์นะคะ ซึ่งผิดกฎหมายอาจจะโดนฟ้องร้องเสียเงินเสียทองกันได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ควรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะสร้างหรือออกแบบจากความคิดของเราเองนะคะ เราคิดหรือออกแบบจากจินตนาการของเราเนี่ยแล้วก็ทำให้ออกมาเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ เห็นชัดเจนว่าโอเคนี่มันเป็นผลงานของเรานะคะ มันก็จะทำให้ ผลงานของเราเนี่ยน่าสนใจแล้วก็ เป็นของเราจริงๆนะคะ ไอน์สไตน์นะคะได้กล่าวไว้ว่าความรู้อาจนำพาเราจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้ แต่จินตนาการจะทำให้เราไปที่ไหนๆก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้จริงมากๆเลยนะคะ สุดท้ายนะคะก็ ขอให้ทุกคนนะคะไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะ ต้องพัฒนาตัวเองอัปเดตความรู้อยู่เสมอๆนะคะ มีการ upskill reskill ของตัวเองให้ ดีขึ้นหรือมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงหรือไปเร็วมากๆจริงๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ